ปึ๊บ มา
สวัสดีค่ะ จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้เช็คอินความอร่อยที่โลตัสสุขุมวิท 50 อากาศไม่ค่อยดี กินน้ำเปล่า เช้าเกินไปโลตัสยังไม่มีอะไรกิน ก็กินเท่าที่ขาย
อืม
อย่าไปกดดัน
ไม่
พนักงาน
อ่า
เพราะว่าเขายังเตรียมของไม่ครบ ก็อันไหนพร้อมขายก็กินอันนั้นก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยได้กิน ก๋วยจั๊บญวน แม่อุบล ร้านนี้อยู่คู่กับโลตัสสุขุมวิท 50 มาอย่างยาวนาน หมูอะไรวะ กระดูกอกหมู
กระดูกหมูอ่อน
แล้วก็เป็น ตัวหมูยอ
หมูยอ
หมูยอเขาอร่อยนะ
อืม
จานนี้เป็นแบบ original ก็คือเป็นแบบต้นตำรับ ก็ราคา 60 บาท ถ้าเพิ่มไข่ก็ 70 บาท
อืม ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับไอ้นี่นะ ที่จุด เคาน์เตอร์เช็คเงินอ่ะเลยไป
กินเลย รู้สึกกินลำบากอะ แล้วก็ได้กินอาหารเส้น เส้นดูจะเหนียวนุ่มนะ
อืม
ที่ซุยๆอยู่นี่ไม่ใช่อะไร มันร้อน ก็คือ จะรอให้มันเย็นกว่านี้สักหน่อยนึง
ก็ไม่อร่อยอยู่เลย
จะกินอะไรร้อนๆก็แล้วแต่นะ ยังไงก็ต้องรอให้เย็นอยู่ดีอะ
อืม เหนียวเหนียวข้นๆเลยอ่ะ
กินน้ำ
อืม
ไม่ได้ปรุงเลย รสชาติเดิมๆมา เคยกินแต่ คือจะบอกตรงว่าไม่ถนัดกับการใช้ตะเกียบเลย
ยกขึ้นมา
ไม่มีความสามารถในกิน เส้น เส้นเหนียวนุ่ม หมูยอหั่นมาแบบน่ารัก พอดีกิน หมูยออร่อย อร่อยเลย
หมูยอแม่อุบล
อันนี้ก็จะเป็น
กระดูกหมูกระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน ก็มือนะ มันต้องมืออะ
อืมไม่ได้ เหนียว หมดเลยเว้ย
ของแท้ ร้อนอยู่ร้อนอยู่ อร่อยเป็นอะไรร้อนๆเช้าๆต่อไป
ราดหน้า
อันนี้ที่พร้อมขายก็คือ
อืด โอ้ดัดหน้า
ราดหน้า ไม่ได้กินราดหน้านานมาก
อืม
ดูความหมู หั่นด้วยเครื่องแน่เลยเนี่ย
แผ่นใหญ่นะ
ต้องหั่นด้วยเครื่องแน่เพราะถ้าหั่นด้วยมือไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ เนี่ย ถามว่าใหญ่ขนาดไหน
โอ้
หมูแผ่นใหญ่มากอ่ะเป็นหมูนุ่มนะ
อืม
นุ่ม แล้วกี่ชิ้น ชิ้นที่หนึ่งกินไปแล้วนี่ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ที่ห้า
พอเยอะมากเลย
ชิ้นที่หก
โอ้
ชิ้นที่เจ็ด ชิ้นที่แปด ชิ้นที่เก้า
เก้า รู้ว่าจานแรกที่ตักมันก็เลยติดมาเยอะ
หรือว่าจานแรกเขาประเดิมด้วยการตักให้เยอะๆลูกค้าจะได้เยอะๆดูความเส้น
เออ อืม
กินราดหน้าที่อื่นเส้นมีเท่านี้ จะหย่อม
อืม
แล้วดูร้านนี้
แต่ดึงมาสูงๆมาเออโอ้โหเป็นไง
นี่ยังไม่หมดนะ ดูนะยังไม่หมดนะ
โอ้ย
ราดหน้าร้านอะไรวะราดหน้าวังทอง60 บาท
อืม
กินเช้านี้ก็อิ่มมายันเที่ยงอ่ะ
โอ้
ไม่ปรุง ก็อร่อย
อืม
เรามีความผัก เป็นคะน้าล้วนๆ มีแค่นี้ มีเส้นอลังการ มีหมูใหญ่เยอะแล้วก็มีคะน้าแค่นี้3 อย่าง
อืม
แล้วก็น้ำราดคะน้า
60 บาท
ไอ้น้ำราดราดหน้า จานนี้60 บาท เช้านี้2 คนผัวเมีย
อืม
120น้ำขวดหนึ่ง7
น้ำอีก
บาท127 บาท เดี๋ยวเสร็จแล้วไปซื้อกับข้าว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
กินทุกที่ขี้ทุกปั๊ม
และ
จุ๋มเอ๋สะดวกแบบนี้
ช่องนี้มีแต่ของ
อร่อยปื๊ด โอ้ย มาดูบรรยากาศนะ นี่ครับ บรรยากาศโลตัส 50โฉมใหม่ นี่แล้วก็หน่อย